สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปจ้ามื้อนี้ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเลยจ้า มื้อนี้ที่พามากินอึ่งพี่น้อง ไอายเป็นกบเฒ่ามันก็รู้ไม่น้อ ตัวนี้เหี่ยวแล้วสิ สุกกันละติบ่สุกข่อยก็สิเป็นเป้าเท่านั้นล่ะพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้ว อืม แซ่บหลาย โอ้ตาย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  โอ้นะมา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 พี่น้องมา แซ่บ ไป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  โอ้เออเออ แซ่บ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  อืมพี่น้องจะมาแซ่บจ้ะ โอ้ย ปากมันสุกแล้วนี่ล้างมือ กองก้นกองก้อย เออเออ หอนน่ารักบ่พี่น้องเฮ็ดอปเปาะอยู่ กบกระเลียงกำลังสิแซ่บโอ้ยลองเบิ่งดู อึบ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  บักพร้าว
มาแล้วครับนำสมุนไพรมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับกราบเรียนเชิญครับพี่น้องครับครับกราบเรียนพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
จะผู้ใดมาโฆษณาขายอีกเนาะบัดนี้
น้ำมันมองเขียวมาพร้อมกับอ้ายเยี่ยมเยี่ยมอ้ายเยี่ยมเยี่ยมและนุ่มเสกสรรมา
ไอ้เสียงเมียงมันมาขายน้ำมันเขียวว่าซั่นพี่น้อง ไอ้เสียงแอนก็ได้สิย่างกบท่า กินน้ำกันพี่น้อง
หน้าบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบคุณครับพี่น้องครับการมาจำหน่ายการมาบริการกับคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องๆของลุงเสกสรรในครั้งนี้ครับเป็นการมากรณีพิเศษครับเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิไปสั่งซื้อน้ำมูลสินค้าหรือสิไปน้ำตลาดนัดหรือสิไปน้ำร้านร้านลุงเสกสรรมาลุงนั้นเพิ่นก็ไปบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าลูกหลานบ่อยู่นะบ่มีผู้พาไปบางคนก็สุขภาพบ่ค่อยดีย่างบ่ไหวครับลุงเสกสรรจึงมาบริการให้คุณพ่อคุณแม่นะครับฮอดหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับเด้อเอากราบขอบคุณครับอยากได้น้ำมันเขียวอยากได้สบู่ของสมุนไพรดอกแก้วอยากได้สมุนไพรเบอร์รี่ซีนะครับหรือสมุนไพรเชียงคุยเฮอร์เบอร์โลชั่นทำความสะอาดดวงตานั้นก็ขอกราบเชิญครับโบกมือสั่งซื้อได้ทั้งพี่และพี่น้องเด้อโบกมือสั่งซื้อได้พี่น้องนะครับเด้อพอดีมีโอกาสผ่านมาทางนี้พอดีนะครับเด้อเอากราบขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับน้ำมันเขียวมื้อนี้มีสองอย่างครับอย่างแรกก็คือน้ำมันเขียวอันเก่าดั้งเดิมอันที่สองคือน้ำมันมองเขียวครับวิชาครับอยากได้อย่างไหนก็เลือกซื้อเอาอย่างนั้นเลยนะครับเด้อแล้วแต่พี่น้อง
สุกบ่น้อนี่ อันขี้เข็บตอดพี่น้องสิเว้าให้ฟังยา น้ำมันหม่องสีเขียวนี่ขี้เข็บกัดข่อยตัวซ้ำพี่มือนั่น เนี่ย จนยังเป็นแผลเล่นพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น หั่นเป็นแผลเลยหั่น เป็นแผลแดงๆนี่ สองแขว นี่ ข่อยเทน้ำมันใส่ ปวดแต่บ่ปวดพี่น้อง ยาหม่องสีเขียวนี่ล่ะแต่ว่ามันน่ะมันตาแม่มะลิ ดีคักจังวะ โอ้ยาสมองสีเขียวนี่ ใส่เข้าไป ข่อยว่านก็สินอนบ่ได้พุ่นล่ะแต่กี้เคยตอดข่อยเนาะข่อยนอนบ่ได้ข่อยไห้ โอ้ตาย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 โอ้ยกบโดด กบโดดแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งกบทั้งอึ่งกระโดด กระโดดโดดเต็ม คนว่ากินตับกบมันน่าแล้วท่าน อืม โอ้ย มันมันพี่น้อง สี่ขาขึ้นฟ้า มันสี่สี่ขาขึ้นฟ้า กบกับปากเปเดดเป็ดอยู่อึ่งกับปากน้อยน้อยพี่น้อง อืม เออน้ำก็ย่อย อืม มันมัน พี่น้อง อืม คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกจ้ะก็สิขอไปแล้วจ้ะบ๊ายบายรักสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี เอ้ย